สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy 2hand ครับในคลิปนี้เราจะทำการอัปเดตสินค้าที่เข้ามาใหม่ ในเซตแรกของประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ซึ่งในล็อตนี้จะเป็นล็อตสินค้า High End หรือเป็นสินค้า High Brand นั่นเองนะครับซึ่งสินค้าแต่ละตัวเนี่ย ราคาในช็อปจะอยู่ในราคาราวๆ rate อยู่ที่หลักหมื่น up ขึ้นไป โดยจะมีอะไรกันนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราขอให้คุณกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับเราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตสินค้าในรอบต่อๆไปด้วยครับ หากท่านกดแล้วขอบคุณมากครับ มาเริ่มต้นสำหรับสินค้าตัวแรกในล็อตนี้กันเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ เสื้อเชิ้ตนะครับ เป็นของแบรนด์นี้ครับ Nina Ricci นะครับ Nina Ricci Paris นะครับซึ่งแบรนด์นี้หลายคนอาจจะรู้จักว่าเป็นแบรนด์น้ำหอมแต่จริงแล้วนะครับ มีสินค้ามากมายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับอ c เซสซอรี่หลายๆอย่างเยอะมากๆเช่นกัน Nina Ricci นะครับก็เป็นแบรนด์หนึ่งในแบรนด์ High End นะครับที่มีราคาในช็อปถือว่า สูงเช่นกันครับ ตัวนี้นะครับเป็นเสื้อเชิ้ตลาย นะครับลายตรงนะครับผม หรือว่าจะเรียกว่าลาย panel นะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับมีกระเป๋าด้านข้าง นะครับมีกระเป๋าด้านข้างแล้วก็ปัก NR นะครับเป็นชื่อย่อของแบรนด์นี้นะครับกระเป๋ากระดุมครบทุกเม็ดนะครับกระดุมก็ ปั๊ม ชื่อแบรนด์นะครับ Nina Ricci แบรนด์นี้เลยนะครับสวยงามมากๆครับ สีครีมอ่อนนะครับ ดูดีนะครับใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่ทำกิจกรรมต่างๆดูดีเรียบหรูนะครับผม ตัวนี้สภาพสวยครับ ปลายแขน ข้างในกระดุมครบสวยงามมากครับ ทรงสวยครับตัวนี้ใส่สบายนะครับผม มีเข้ามาแล้วหากใคร ชื่นชอบในแบรนด์ของ Nina Ricci หรืออยากจะสัมผัสนะครับ ของแบรนด์นี้ ต้องลองเลยครับตัวนี้งานตัดเย็บดีมากๆเก็บขอบเก็บตะเข็บสวยงามนะครับตัวนี้สวยครับผมแนะนำเลยครับสำหรับตัว Nina Ricci นะครับตัวต่อมาเป็นของแบรนด์นี้เลยครับ จีวองชี่นะครับผมจีวองชี่ตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตสีม่วงพาสเทล เป็นลักษณะ ผ้า cotton ผ้าฝ้ายนะครับ มีกระเป๋าด้านข้างนะครับผมมีกระเป๋าด้านข้าง ตัวนี้นะครับ ของจีวองชี่เรียบหรูครับดูดีมากๆราคาในช็อป จีวองชี่นะครับก็ราวๆตั้งแต่หมื่นนะครับ 10,000 20,000 จนไปถึงประมาณ 40,000 เลยก็ได้เลยก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็น ในกลุ่มจีวองชี่ที่มีลวดลายอย่างเงี้ยราคาจะสูงมากแต่ในกลุ่มที่เป็นเสื้อเชิ้ตแบบเรียบหรูดูดีอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณราวๆนะครับประมาณ 18,000 บาทจนไปถึง 30,000 นะครับแล้วแต่ signature แล้วแต่วัตถุดิบตัวนั้นว่า ตัวเสื้อตัวนั้นเป็นเนื้อผ้าชนิดอะไร ส่วนตัวนี้นะครับเป็นผ้าฝ้ายนะครับเป็น silk ผ้าฝ้ายนะครับ cotton ใส่สบายครับ เนื้อผ้าบางนะครับใส่สบายครับผม มีเข้ามาเช่นกันนะครับตัวนี้สวยงาม ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นแนวสไตล์แบบ vintage art นะครับผม คอจีนนะครับมีกระเป๋าด้านข้าง แล้วก็ปักชื่อแบรนด์ของแบรนด์เลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้ครับ Lancel Paris นะครับ สำหรับแบรนด์นี้ก็ เราเคยทำคลิป แนะนำแบรนด์นี้แล้วนะครับเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่เป็นแบรนด์หรูหราใน ประเทศฝรั่งเศสนะครับผม เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อมากๆนะครับมีอายุมากกว่า146 ปีแล้วก็ว่าได้ถือว่าเป็นแบรนด์หรูแบรนด์อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับที่มีประวัติที่ยาวนานมากๆและมี story ที่น่าสนใจนะครับหลายคนอาจจะรู้จักหลายคนยังไม่รู้จักสำหรับแบรนด์ Lancel นี้ Lancel นี่นะครับก่อตั้งมานานนะครับแล้วก็มีประวัติมากมายถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของแต่ Lancel ยัง บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของ Lancel อยู่ไม่ว่าจะเป็นการทำ signature ของ Lancel คือลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์และมี story ของ Lancel ใครนะครับที่เป็นสาวก Lancel หรืออยากจะสัมผัสนะครับเนื้องานอันประณีตและมี story ของ Lancel ผมว่าตัวนี้ น่า เก็บไว้1ตัวเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ ผ้า silk หรือผ้าฝ้ายครับใส่สบายบางหรูนะครับดูดีมันมีความเป็น กึ่ง unique คือแบบ ลักษณะก็คืออาจจะเป็นกึ่งแบบร่วมสมัยให้มันดูเป็นความคลาสสิกหรือความมีเอกลักษณ์นะครับคอจีนซึ่งคอจีนตัวเนี้ย จะเป็นลักษณะเหมือนอย่างนี้ครับ เห็นไหม จะเป็นแนวสไตล์นี้ครับ มีความเป็นแบบออก บัวนิดๆนะครับ ดูเป็นแบบคลาสสิกดู art art หากใครชอบแบบสไตล์แบบ art art vintage ผมว่าตัวนี้ เข้าทางคุณเลยครับ มีเข้ามาแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์ Lancel ตัวนี้ หรือว่าใครยังไม่เข้าใจสำหรับแบรนด์นี้ลอง search ดูเราเคยทำวิดีโอคลิปให้ท่านได้ชมแล้วนะครับลองกลับไปดูได้เลย ในคลิปของร้านของเรานะครับผม ตัวต่อมานะครับ เสื้อเชิ้ตนะครับของแบรนด์หรูหรา อันดับท็อปเช่นกันนะครับสำหรับแบรนด์นี้ Balmain หรือ Balmain หรือแบรนด์ Pierre Balmain นั่นเองนะครับซึ่ง Pierre Balmain เนี่ยถือเปรียบเสมือนเป็นราชาแฟชั่นระดับท็อปของแบรนด์ high-end เลยก็ว่าได้นะครับเป็นแบรนด์ที่ ราชวงศ์ประเทศต่างๆเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ให้เป็นที่ยอมรับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ ขอเท้าความว่าแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์หนึ่งที่สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงโปรดปรานและให้คุณปิแอร์บราเมน ตัดชุดฉลองพระองค์นะครับให้กับพระองค์ในการเสด็จเยือนประเทศต่างๆทางอเมริกาและยุโรปเราเคยทำคลิปวิดีโอแล้วเช่นกันลองไปดู story อันนี้บอกเลยครับว่า มีความประทับใจและก็มีความภาคภูมิใจ ในพระองค์ท่านและความภาคภูมิใจในความพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านโดยการนำ ผ้าไทยนะครับ ทำมาเป็นชุดฉลองพระองค์ทำให้นานาชาติ ยอมรับในเนื้อผ้าของผ้าไทยและทำให้แบรนด์ปีแอร์บราเมนกับสมเด็จท่านเนี่ย มีความแบบสนิทสนมมากขึ้นและทำให้ แบรนด์ปีแอร์บราเมนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น iconic แฟชั่นระดับท็อป และทุกคนจะต้อง มีไว้เก็บในครอบครองนะครับ อันนี้ สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับเท้าความเยอะมากเลยตัวนี้นะครับเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับลายสกอต หรือว่าลาย flannel นะครับหรือ flannel นะครับผมหรือว่าลายสกอตนั่นเองตัวนี้นะครับมีกระเป๋าด้านข้างกระเป๋าก็ นี่นะครับปักโลโก้บราเมนนะครับแล้วก็มี ปิดกระเป๋าแบบนี้นะครับกระดุมครบทุกเม็ดกระดุมก็ปั๊มนะครับผม สีสันก็พอดีนะครับไม่ฉูดฉาดจนเกินไปก็สามารถทำ ใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานได้นะครับดูดีเรียบหรูดูดีนะครับ มันดูแบบมีความเป็นแบบ กึ่ง unique นะครับ มีความร่วมสมัย มีความ art ตัวนี้ หากใครอยากจะลองแบบความสัมผัสความเป็น high fashion หรือ high brand ต้องลองเลยครับ ตัวต่อมานะครับสำหรับแบรนด์ นี้เลยครับ ตัวนี้แบรนด์ Paco Rabanne นะครับ ถ้าผมออกเสียงชื่อแบรนด์ผิดต้องขออภัยนะครับ แต่เป็นแบรนด์ที่บอกเลยว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมก็ชื่นชอบนะ ด้วย story ของแบรนด์นี้นะครับ เจ้าของนี่มี story ที่ น่าสนใจ และก็เคยเป็นผู้ที่ทำงานหรือออกแบบให้กับแบรนด์หรูหลายแบรนด์เลยก็ว่าได้สำหรับแบรนด์ Paco หรือว่า Paco นะครับ แบรนด์นี้นะครับ Paco Rabanne เนี่ย มี story แล้วก็ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ high-end อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่หลายคนอาจจะรู้จักเพียงแค่น้ำหอมหรือเครื่องประดับนะครับ แบรนด์ Paco เนี่ยมีสินค้ามากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องหนัง น้ำหอมนาฬิกา แว่นตา แล้วก็อ c เซสซอรี่หลายอย่างเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่เพียงแค่มีแค่ ตัวน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงเท่านั้น ตัวอื่นเนี่ยมีเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเนี่ยก็หลายรุ่นนะที่เป็นออกแบบโดยของคุณพาโคเนี่ยก็ได้รับ ความนิยมเช่นกัน แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีความเป็น unique เช่นกันนะครับ ตัวเนี้ย ก็เป็นลาย panel ที่แบบว่าสวยงามมากๆนะครับ เป็นการเล่นสีเล่นลายนะครับ มีกระเป๋าด้านข้างปักชื่อแบรนด์พาโคนะครับ กระดุมครบทุกเม็ดนะครับ กระดุมครบทุกเม็ดจะเป็นรุ่น Neo Classic นะครับ ก็ดูดีมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้สภาพสวย เนื้อผ้าดีใส่สบายครับ ใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานนี่คือ หล่อๆเท่ๆ ดูหรูขึ้นมาทันที ดูแพงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ตัวนี้ ราคาในช็อปเนี่ยก็คือหมื่น up แน่นอนนะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือประมาณ 18,000 ขึ้นไปเลยก็ว่าได้ อันนี้ลูกค้าสามารถเช็คราคาได้เลย ในเซ็ตที่เราเอามาให้ชมเนี่ยราคาไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นแน่นอนนะครับ ตัวต่อมาครับ แบรนด์หรูเลยนะครับสำหรับแบรนด์ Yves Saint Laurent นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกว่า Yves Saint Laurent นะครับอันนี้คือ Yves Saint Laurent YSL นั่นเองนะครับเป็นสีออกเป็นสีแดงเลือดหมูกึ่งออกน้ำตาลนิดๆนะครับตัวนี้เป็นแบบเรียบหรูครับมีกระเป๋าด้านข้าง ปลายปกตรงนี้ปัก YSL นะครับโลโก้ของแบรนด์เลยนะครับกระดุมครบทุกเม็ดนะครับกระดุมตัดเป็นสีขาวให้ความเป็น unique มากๆก็คือให้ดู มีการเล่นนะครับเล่น detail ของเนื้อผ้าสีนี้ตัดด้วยกระดุมสีขาวทำให้กระดุมดูเด่นขึ้นมาแล้วก็มีความเป็นคลาสสิกมีความเป็น art นะครับ match สำหรับใส่กางเกงได้หลายสีเลยบางคนชอบใส่กางเกงสีออกคุมโทนอาจจะเป็นสีดำสีน้ำตาลเข้มผมว่ามันก็ดูเท่มากหรือบางคนชอบแบบแหวกแนวเลย เสื้อสีนี้กางเกงสีเบจหรือสีเทาเข้มผมว่ามันจะดู มีความเป็นแบบ ดูสุขุมดู art มากๆตัวนี้เราก็มีเข้ามาหากใครชื่นชอบในแบรนด์ Yves Saint Laurent นะครับ ตัวนี้หรือสไตล์แบบนี้เรามีเข้ามาให้คุณได้จับจองเป็นเจ้าของแล้วนะครับตัวต่อมานี่จะเรียกได้ว่าเป็นตัว พระเอกของเรานะครับและผมเองก็ชื่นชอบในตัวนี้มากๆนั่นคือ Versace หรือ Gianni Versace ตัวนี้เป็น The Top Secret หรือเป็นตัวท็อป ของ คอลเลกชันใน หลายปีแล้วแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่า มันสวยงามมากๆครับด้วยความที่มันเป็นผ้าไหม อิตาลีนะครับแล้วก็มีความเป็นเลื่อมๆนิดๆนะครับมีความเป็น art อย่างนี้นะครับด้วยทรวดทรงตรงนี้นะครับมีความเป็นแบบเล่น แนวสไตล์นิดนึงก็คือเป็นไหล่ตกแต่มันมีความเป็น art คลาสสิก กระเป๋าเนี่ยมีความเป็นแบบว่าใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะครับ เนี่ยนะใหญ่มาก แต่ตัว body เสื้อนะครับจะอยู่ประมาณไซส์ M หรือไซส์ L เท่านั้นแล้วตัวไหล่เนี่ยครับมันจะมีความเป็นตกมันทำให้คนที่ชอบในความเป็นแบบใส่ oversize แบบ art อย่างเงี้ยผมว่ามันเท่มากเลยนะ เนื้อผ้านี้นะครับ คือถ้าเป็นเนื้อผ้าประเภทเนี้ย นี่เห็นไหมครับว่า นี่ มันเป็นผ้าไหมครับ ด้านหนึ่งสีหนึ่งแล้วก็ด้านนี้สีนี้ นะครับ คือถ้าราคาในช็อปเนี่ยประมาณ 30,000 up จนถึง 50,000 เลยก็ว่าได้นะครับ Gianni Versace ก็ มาไม่ค่อยซ้ำใครนะครับหากใครเป็นสาวกแบรนด์นี้ก็แนะนำเลยนะครับ Gianni Versace Make in Italy แท้นะครับผม ตัวนี้ ใครเป็นสาวก Versace หรือว่าเป็นคนที่อยากจะลองสัมผัส ของ Versace เรามีเข้ามาแล้วนะครับเรามีเข้ามาให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับตัวนี้ หรูหรามากๆนะครับใครชอบแนวนี้นะครับมีแล้วนะครับ ลองมาเยี่ยมแวะชมได้เลยนะครับตัวต่อมาสำหรับใครแบบว่าเอ้ยชอบแบบหรูเรียบหรูแต่ไม่ชอบลวดลายมากนะครับผม มีตัวนี้ครับ Christian Dior Christian Dior เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนก็คือเป็นแบรนด์แม่หรือเป็นแบรนด์ชั้นครูที่สอนให้กับแบรนด์หลายๆแบรนด์นะครับได้มาสัมผัสแล้วแตกหน่อออกไปกลายเป็นแบรนด์ที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเลย Christian Dior เนี่ยเปรียบเสมือนถ้าผมจะมองดูว่า Christian Dior เนี่ยเขาเหมือนครูเขาเหมือนคนที่ให้ความรู้กับคนหลายๆคนให้คนมาสัมผัสในตัวเขาเรียนรู้จากตัวเขาแล้วแตกแขนงออกไปผมพูดในเรื่องนี้ก็คือมันมี story ที่มีความคุ้นชินกับแบรนด์อื่นๆหรือมี story เข้าหาแบรนด์อื่น Christian Dior นี่ก็ตามมาด้วยนะครับ Paco อะไรอย่างเงี้ยหรือกึ่งแบรนด์ต่างๆที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Christian Dior ก็เกิดแบรนด์หลายแบรนด์เลยเช่นกันตัวนี้นะครับจะเป็น Christian Dior เสื้อเชิ้ตเรียบหรูเป็นผ้า silk นะครับเป็นผ้า silk คือผ้าไหมนะครับตัวนี้ก็ดูดีมากๆเลยนะครับ Christian Dior ตัวนี้นะครับผมนี่นะ body สวยครับเรียบหรูดูดีนะครับผมด้านหลังครับตัวนี้นะครับเรามีเข้ามาแล้วนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะครับ www.golffy2hand.com หรือจะ search เบอร์โทรศัพท์ของเราใน Google ก็ได้นะครับ 0989914239 0989914239 คุณจะได้เจอชื่อเพจแล้วก็เว็บไซต์ของเราแน่นอนครับตัวต่อมาครับตัวสุดท้ายของเซตนี้จะเป็นเสื้อเชิ้ตของแบรนด์ Burberry London นั่นเองนะครับลาย panel เล็กนะครับหรือว่าลายตรงทีนั่นเองนะครับตัวนี้ก็สไตล์แบบสามารถใส่เที่ยวใส่ทำงานได้มีกระเป๋าด้านข้างนะครับผมกระดุมครบทุกเม็ดนะครับตัวนี้เลยนะครับผมของ Burberry นะครับเราก็มีเข้ามาตัวนี้จะมีความเป็น slim นิดๆนะครับจะเห็นตรงช่วงนี้นะครับเขาจะจับกลีบตรงนี้มันจะให้ body มันดู slim นิดนึงนะครับผมทรงสวยครับทรงสวยใส่สบายเนื้อผ้าเป็นผ้า cotton ผ้าบางครับใส่ไม่หนาแล้วก็ดูดีด้วยเช่นกันนะครับเรามีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเซ็ตเสื้อเชิ้ตที่เป็นกลุ่มเสื้อแบรนด์ high-end นะครับแต่อยากจะ save ราคาเรามีเข้ามาให้คุณได้เลือกชมเลือกสรรและสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับโดยให้คุณนะครับลูกค้าทุกท่านเข้าไปชมสินค้าได้นะครับผ่านทาง www.golffy2hand.com หรือจะ add เข้าไปที่ Facebook นะครับ Facebook Fanpage นะครับ www.golffy ขอโทษครับ www.facebook.com/twohandshirt หรือจะ search ในชื่อ G2H Golffy 2 Hand เสื้อผ้า brandname มือสองราคาถูกสภาพดี เสื้อยืดเสื้อโปโล แล้วก็เชิ้ตนั่นเองนะครับ หรือว่าจะ add มาเป็นเพื่อนกันนะครับ อยู่ในที่ golffy_2hand นะครับผม golffy_2hand หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ 098 991 4239 098 991 4239 และมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายว่าจะเป็นทางด้าน Shopee หรือทางแอปพลิเคชันขายดี .com ในชื่อ Golffy 2hand นะครับ หากลูกค้าชื่นชอบในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อให้คุณจะได้ไม่พลาดในการติดตามข่าวสารการอัปเดตเรื่องราวต่างๆของ brandname และ story ต่างๆของ brandname ในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทำการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับการอัปเดต สวัสดีครับ
ช่องทางการติดต่อกับทางร้าน ID Line @golffy2hand มี @ ข้างหน้าด้วยนะครับ ID สำรอง golffy_2hand เบอร์โทรศัพท์ 098 991 4239 098 991 4239 Facebook www.facebook.com/twohandshirt เว็บไซต์ www.golffy2hand.com เว็บไซต์และแอปพลิเคชันขายดี .com ID ร้าน Golffy 2hand เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน shopee.com ID ร้าน Golffy 2hand สินค้ามีอัปเดตตลอดเวลา ถ่ายจากสินค้าจริง รูปจริง สต็อกเอง ขายจริงส่งจริง ไม่มีโกง ปลอดภัย1,000,000%
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ